บัดกูสูน้ำยาคือแตก
สวัสดีค่ะ รู้เรื่อง
ลองแอดมาเบิ่งว่ามันขึ้นบ่
เรื่องแล้ว เรียกไปสีกัน
ขึ้นอยู่ดอก
น้อยแล้วครับลงไลฟ์เลย
โอ้เป็นจะมาหวังไหลสิ
ลงไปในไลฟ์
อยากไปเอาอยู่แต่บ่มีรถแน่
เฮียหนึ่งค่ะ
บอกมึงบอกมันมันกระซิบเอาอะอุ้ม
เอาให้เชื่อให้หนาว
อ้าว
กูไง
อืมมึงมีแต่มึงเหรอ
บ่บ่หยัง
ลงไหลไปตอบแชทกันนะ
เข้าใจเธอ
โห
เห็นบ่เขา
คนเขามาเบิ่งหาสิบเอ็ดคน
จำอ้ายบ่ได้น้อ เอ้าก็บ่เห็นหน้าเนาะ
สวัสดีค่ะเป้น้อย ไอ้อันนั้นเขาไปเหม็นมึงบอ
เออ
เฟอร์ยังนะ
เอื้อยมีบ่บ่อยากสู้บ่มีบ่มีเอื้อยเซาแล้ว
ใส่
หน้าปกเฟซสีขาวแม่นบ่
สวัสดีค่ะบัง
แม่นก็ได้แม่นอยู่แม่น
ไม่อยากเป็น
อู้แม่งโคตรเหลื่อมอะจังบักสัง คนหรือนางฟ้าเวอร์เวอร์
กูจะระเบิดแล้วนะแชทมึงเด่งอะไรเยอะแยะเนี่ย
อู้แม่งปวดดาก
บ่ด่าตัว
บ่รู้น่ะ
มีกวาง
จักแม่นบ่แม่นแม่น I feel เจอจังมันกัน แนวใด เราเป็นคนเขมรเดะ เบิ่งไลฟ์ได้อยู่บ่ ได้ ชี้แฟนอยู่แล้วเนาะ
ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ในขณะที่ต้องบอกลาม้าสุดที่รักของเธอ เมื่อนางป่วยหนักและจำเป็นต้องได้รับการการุณยฆาตเพื่อเก็บความทรงจำสุดท้ายไว้ เธอจึงตัดสินใจตัดหางและแผงคอของม้าเก็บเอาไว้
ครับ
ก่อนการจากลาครั้งสุดท้ายเธอได้เตรียมอาหารมื้อพิเศษที่เต็มไปด้วยขนมและของโปรดทุกอย่างของม้า
หวัดดีคิมมี่
จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกเดินเล่นด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เจ้าม้าจะหลับไหลไปตลอดกาลทิ้งไว้เพียงความรักและความทรงจำอันล้ำค่าที่จะอยู่ในใจของเธอตลอดไป
มีผู้บ่าวแล้วไปก่อนบาย บ่ทันมี คนละคนหรือเปล่า ไปหาสุสาวกันเด้อค่ะเดี๋ยวมา
ยังอยู่มันก็ยังเลยอยู่
โอเค โอเค
เอาบ่ให้ก่อนย่างเลยแขกก็ไปใส่ พวกมึงก็เวียนไปทางของจ้ะ
อ่ะโปรเฟซมาเบิ่งแหน่มันสิเป็นสองอันแบบนี้แหละแต่ว่ามันใส่คนละสูตร
ยัง
ฮัดดูดแต่น้อยแท้น้องกู
มือใหม่เฮีย เฮียโอ้ มึงมาเลย
มันซัวคืออ้ายมัน
ฮะ
เน็ตเด้อจ้า
มึงมา
เน็ตมึงอะแหละ ซื้อเฟซอะไรนะ ก็ยังว่าซื้อช่อง สูทสีเหลือง กูจะว่า
ที่ที่มาพาวัน
สาบานในเดอยู่คำปา
น้อง ยังไม่ลืมเรื่องเล่าที่
เอาเอาบ่หยอก ซัวคืออ้ายว่าซั้นแม่น บ่ได้ซัว โตน่ะซัว คร้านไปเล่นนำล่ะ
นะ
โอ๊ยมันกำลังไป เดี๋ยวก็ถูกบังเด้
ยังนะ เอามันเอิ้นกูมันก็บ่
มึงเอาปอนเอาอยู่บ่ผู้สาวนี่ปอน
เอาแมงบ่มึงบ่เห็นบ่เมียกูนั่งอยู่นี่
มันถึงว่าเอาอยู่บ่เมียมึงมึงสิเอาเมียมึงมานั่งอยู่บ่มึงสิมันไปนาน
ขอลา ขอเบิ่ง ขอเบิ่งอันนั้น
แม่มึง
หนังติ๊ก เพชรให้กูถามเนี่ยมึงคิดจังไดกับบ่าวโจ้
ขึ้นหัว
มันเป็นหมาอีดียังไงวะ
เอ้า
เสื้อสีดำ แม่น
มึงรู้ มึงก็บ่ลองเปิดใจคุยกับมันเบิ่ง
ก็คุยกันอยู่
ก็ว่าไง
หญิงคือบ่ไปนอน
มึงอย่าเสีย หาขวด
เอ้า
มึงได้ยินกู
ตึงโพดแม่ง
ตบหัวเราไป
จบหัว
ไปรับไปรับ เฮ็ดกูแหน่
ปล่อยตัว
เฮ็ดกูแหน่
มันไปไสวะ
ไปหับ ไปหับผู้สาว
เออย่อไรหาอุ่น
ปอนไปส่งกูได้ปะ
มึงสิเมื่อหยังเร็วแท้ล่ะ
เออถามว่าพร้อมกัน
มึงไปยังไง
จักหน่อยบ่เกิน สี่ทุ่มห้าทุ่มครึ่ง
ฮ่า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 
บ่เกินห้าทุ่ม
เออบ่เกินห้าทุ่มเด้อ
รับแน่เลยแบบโอเค อิหยัง ไปรับนำได้บ่บ่ได้ น่ารักขำค่ะ ตบได้ ตบได้สิ คนไม่ได้ห่างนี่เว้ยคนเฮานี่
อ้าว
หญิงมึงสิไปไส น้องอุ้มสิจำได้บ่น้อ ได้อยู่ดอก หญิงมึงบอกมึงม่วนเบิ่งล่ะ
เงียบเสียง เมื่อเสียงแต่ห้องอื่นหมดว่า